สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเซลล์น้องมิตซูโคราชนะคะ จะพามาชมรถปาเจโร่ ซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวปาเจโร่ 2.4 GT Plus นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ 1,349,000 นะคะ ก็ ตัวนี้เดี๋ยวมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง แต่พอดีว่าลูกค้านะสั่งแต่งพิเศษนะคะ มี หลังคาดำหูกระจกดำกระจังหน้าดำนะคะ ก็เดี๋ยวลูกค้า จะได้เห็น เต็มเต็มคัน เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูอีกรอบนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ก็จะขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้าก่อนนะคะ ว่าลูกค้ามารับรถวันนี้รู้สึกยังไงบ้าง แล้วลูกค้าประทับใจอะไรในตัวเซลล์นะคะ ลูกค้าถึงได้มา เพราะลูกค้าเคสเนี้ยเป็นลูกค้าจากชัยภูมิค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจะขออนุญาตสัมภาษณ์ลูกค้านิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่นกเดี๋ยวน้องจะถามนิดนึงว่า ประทับใจอะไรกับโชว์รูมเราหรือกับรถมิตซูหรือประทับใจอะไรในตัวเซลล์นะคะ ตอบรอบเดียวเลยก็ได้ค่ะ
พนักงานน่ารักมาก แล้วก็เซลล์ดูแลดีมากๆเลย <laughs> ค่ะ ดูแลดีจริงๆ <laughs> ค่ะ แล้วก็
แล้วชอบไหมคะรถ
ชอบ สวย <laughs> ถูกใจแต่งสวย
แต่งสวยกว่าของใครเลยค่ะ รถคันนี้สวยมากบอกเลย
<laughs> ค่ะชอบมากค่ะ
<laughs> ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
โอเคน้องจะปล่อยรถคันนี้ ก็คือเป็นตัว Pajero 2.4 GT Plus นะคะ มาดูกันว่าตัวนี้แต่งสวยขนาดนี้ได้ยังไงทั้งที่ราคาแค่ 1,349,000 นะคะ ตัวนี้นะคะเดิมๆจะไม่ใช่กระจังหน้าสีดำตัวนี้น้องทำกระจังหน้าดำให้นะคะ นะคะ แล้วก็ ใส่คิ้วล้อดำเงานะคะ สวยงามมาก แล้วสังเกตดีๆครึ่งคันบนนะคะ ก็จะมีหูกระจกดำแล้วก็จะติด แรปหลังคาสีดำนะคะ ตัวนี้ทุกอย่างมีรับประกันให้นะคะแล้วนี้ติดเบ้ามือจับค่ะ ตัวนี้ที่ติดเป็นสีนี้เพราะว่าเห็นว่าตรงเนี้ยเราไม่ได้แรปเพิ่มเติมนะคะ เราก็เลยใส่เป็นชุดโครเมียมให้มันเข้ากัน ก็แล้วแต่ลูกค้าชอบนะคะ แต่อันนี้ลูกค้าประทับใจแบบนี้ อันนี้ก็คิ้วล้อด้านหลังนะคะ สวยงามมาก อันนี้สปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์หลังก็จะเป็นคิ้วดำ
ฝากติดตามน้องเซลสายลุย โปรแรงแกร่งลุย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้น้องด้วยนะคะ